สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tasty Food อีกแล้วนะคะ วันนี้อย่าโกรธกันนะคะ ไม่ได้เข้าครัวอีกแล้วค่ะ ใส่ชุดนี้เดี๋ยวจะไปธุระข้างนอก นึกถึงทุกๆคน เลย เอ๊ะ ทำอะไรดีนะ ไป ดูคลิปกันค่ะ พร้อมไปตลาดด้วยกันหรือยังคะ
Nein, nur das, was da ist. Sonst noch etwas? Danke. zwei Euro neunzig hätte ich dann gern.
วันนี้ตั้งใจตื่นแต่เช้าเพื่อพาทุกๆคนมาดูตลาดเช้านะคะ ตลาดที่นี่ สัปดาห์หนึ่งจะมีอยู่สองครั้ง แล้ววิวก็สวยสุดๆค่ะ ชมวิวไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปใน supermarket ค่ะ เราเข้ามาใน supermarket ของเยอรมนีแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ supermarket บาง supermarket มีของเอเชียขายค่ะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำพริกแกงแดงและน้ำพริกแกงเขียวกระป๋องละ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ ดูไปด้วยกันเรื่อยๆอย่าเบื่อนะคะ อยากให้ทุกๆคนได้เห็นว่าค่าครองชีพในประเทศเยอรมันของคนไทยที่อยู่ที่นี่สูงแค่ไหนค่ะ มีน้ำปลาและน้ำจิ้มไก่ขายด้วยนะคะที่นี่ น้ำปลาขวดละ เจ็ดสิบสอง บาท น้ำจิ้มไก่ขวดละ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทค่ะ มุมนี้เป็นมุมอาหารทะเลนะคะ ทุกอย่างตรงนี้นำเข้าค่ะ เพราะว่าเยอรมันไม่มีค่ะ นี้เป็นคลิปที่เกือบ สองร้อย แล้วมั้งคะ มีผู้ติดตามทั้งหมดประมาณจะ หกพัน แล้ว ขอให้ถึงแสนเร็วๆ เอ้ยไม่ใช่ อธิษฐานเยอะไป ขอเยอะไปหรือเปล่า ขอสัก ห้าหมื่น ก็พอดีไหมคะ คงต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ